สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเรื่องที่จะเรียนรู้ก็คือแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียวค่ะ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูล จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลและจำแนกข้อมูลได้ การเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูล ข้อมูลเป็นข้อมูลเท็จจริงของสิ่งที่สนใจ ซึ่งได้จากการเก็บรวบรวม การเก็บรวบรวมข้อมูลอาจใช้การสังเกต การสอบถาม การเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลทำให้สะดวกต่อการนำข้อมูลไปใช้ค่ะ นักเรียนลองจำแนกสัตว์ในภาพนี้นะคะว่าได้กี่ประเภท แล้วได้อะไรบ้างนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ดูจากรูปแล้วน่าจะได้ประมาณ2ประเภทใช่ไหมคะ นั่นก็คือสัตว์ที่มีขาและสัตว์ที่ไม่มีขา หรือ2ประเภทคือสัตว์ที่มีปีกหรือสัตว์ที่ไม่มีปีกใช่ไหมคะ3ประเภทคือ 1 อาศัยอยู่บนบก และ 2 อาศัยอยู่ในน้ำ 3 ครึ่งบกครึ่งน้ำ นี่คือการจำแนกประเภทของสัตว์นะคะ แล้วแต่ละคนอาจจะจำแนกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ กิจกรรมพวกใครพวกมันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองจำแนกประเภทดูนะคะว่าเราจะได้ประเภทอะไรบ้าง ซึ่งเราจะจำแนกประเภทเนี่ยได้หลายประเภทมากเลยนะคะ เช่น ประเภทเครื่องดื่ม ประเภทผลไม้ ประเภทขนมนะคะ นักเรียนช่วยกันเรียงภาพตามประเภทเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันเรียงภาพตามประเภทผลไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเรียงภาพตามประเภทขนมกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าโรงเรียนเรามีรถอะไรวิ่งผ่านบ้างจำนวนรถชนิดต่างๆที่วิ่งผ่านหน้าโรงเรียนเวลา 7:30 น.ถึง 7:35 น.เราไปสำรวจมาแล้วนะคะมีรถยนต์ 16 คันจักรยาน 7 คัน รถจักรยานยนต์ 13 คันรถประจำทาง 4 คันตั้งแต่ 7:30 น.ถึง 7:35 น.มีรถวิ่งผ่านหน้าโรงเรียนของเราเนี่ยทั้งหมด 40 คัน รถที่วิ่งผ่านหน้าโรงเรียนของเราเนี่ยมากที่สุดก็คือรถอะไรคะรถยนต์นั่นเองค่ะ การบันทึกข้อมูล รถที่วิ่งผ่านมีวิธีแตกต่างกันเช่น การจดบันทึก รถที่วิ่งผ่านทีละคันรถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานเราก็บันทึกไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะเหมือนรถอะไรวิ่งผ่านไปเราก็เขียนรถอะไรวิ่งผ่านไปเราก็เขียนแบบนี้ค่ะนี่คือการบันทึก รถที่วิ่งผ่านทีละคันไปแบบนี้หรือเขียนชนิดของรถแล้วมีใช้รอยขีดเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติมีรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็รถประจำทางนะคะเหมือนถ้ารถจักรยานยนต์ผ่านไปปุ๊บเราก็ขีด1ผ่านไปอีกคันหนึ่งเราก็ขีด1จะได้ไม่ต้องเขียนซ้ำผ่านไปปุ๊บเราก็ขีดเป็นแบบนี้ใช้รอยขีดในการ บันทึกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการบันทึกผลการสอบถามนักเรียนในห้องว่า ชอบไอศกรีมรสอะไรบ้างนะคะผลการสอบถามเพื่อนก็เป็นแบบนี้นะคะรสมะนาว3รสส้ม2รสสตรอเบอรี่6รสช็อกโกแลต10รสวานิลา4นะคะจำนวนเพื่อนที่ชอบกินไอศกรีมรสต่างๆ มะนาว3เห็นไหมคะมีรอยขีด3ก็ ข้อมูลของเราคือมะนาว3คนส้ม2คนสตรอเบอรี่6คน ช็อกโกแลต10คนแล้วก็วานิลา4คนนะคะ เพื่อนในห้องชอบกิน ไอศกรีมรสช็อกโกแลตมากเราพอจะทราบเนื้อหากันบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สำหรับภาระงานชั่วโมงที่4นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2นะคะหน้าที่138ค่ะ สำหรับคลิปการสอนนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ